รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหา ที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันออรี่กับรายการมหัศจรรย์แห่งการสอน ในวันนี้นะคะไฮไลท์ของเราก็คือศิลปะการสอนที่มีอยู่หลากหลายรูปแบบ แต่รายการเราจะคัดมาเป็นเพียงบางรูปแบบเท่านั้นนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปพบกับศิลปะการสอนแรกกันเลยค่ะ
แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ
So excited to make our whole brain teaching video today. Tell your partner I'm so excited.
I'm so excited.
Oh, class.
Oh, yes.
The first thing we need to do is to practice our rules. Say, I can do that.
I can do that.
Bodies in chairs.
Bodies in chairs, bodies in chairs, bodies in chairs.
I need a very responsible student leader. We'll choose from the names our nouns, and the student leader today is
Julia!
Come on up, Julia. Let's give her a big ten-finger woo. Ready? The rules.
The rules, the rules of the classroom. The rules, the rules, the rules of the classroom.
Rule
Rule number one, follow directions quickly. Rule number two, raise your hand for permission to speak. Rule number three, raise your hand for permission to leave your seat. Rule number four, make smart choices. Rule number five, keep your dear teacher happy.
Oh, class.
Oh, yes.
Let's give Julia a big Rolling ten finger woo. Partner check.
เป็นยังไงกันบ้างคะกับศิลปะการสอนแรก ซึ่งมีการใช้กิจกรรมทำให้เด็กมีส่วนร่วมในการเรียนการสอน นักเรียนมีความกระตือรือร้นมากขึ้น งั้นเรามาชมศิลปะการสอนต่อไปกันเลยค่ะ
เล่นนอนกินครับ
นะ
ครับ
ครับ
ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง
เอาละครับ
อ่าได้สอนเลยสาธิต
เริ่ม
เริ่ม
สาธิต
ฝึกสอน
หลักสูตรแรกอืม
อ่าเนี่ยสาธิตนะ
หลักสูตรแรก ให้ความรักก่อนให้ความรู้
เราแสดงความรักยังไงครับ
อ่า อ่าเนี่ยครับ
ให้นักศึกษาดูอ่ะ
แล้ว อ่า
ให้นักศึกษาดู
ครับ
ให้ความรักก่อนให้ความรู้
ครับ
อ่า
ให้เขาศรัทธาเราก่อนแล้วค่อยเขียน
ครับ
ค่อยสอนกัน
ครับ
นั่งห่างๆ
อ่านั่งห่างอ่า
ครับ
ทำตัวอย่างให้เห็น
ครับเนี่ย
ผู้นำต้องทำตัวอย่าง
ครับ
เราจะให้เขาหมุนมะพร้าวก่อนใช่ไหม
อ่า
มือหมุนเท้าถีบปากกัดทีนี้
ครับ
ครับ
อยากง่ายไปหายาก
ครับ
อย่าคิดว่าสอนยากอย่าคิดว่าเรียนยากอย่าคิดว่าทำยาก
ครับ
ครับ
อ่า
ปรัชญาของคนโบราณว่า เดินทีละก้าว กินข้าวทีละคำ
อืม
ทำทีละอย่าง
ครับ
ครับ
สำเร็จหมด
สำเร็จอ่า
เอาละครับ
ครับ
อ๋อแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวนักศึกษาจะมาเองเหรอ
พูดให้จำเอา
อ่า
อ่า
เอาเอาเอาคือหมุนมะพร้าว
อ่า คือเอาเนี่ยมาเอามะพร้าว
อ๋อ
เอา
อ๋อใช้คำนี้เอา
อ่าเป็นคำสั่ง
พูดให้จำ
ครับ
ทำให้ดูไม่ใช่ดีแต่พูด
อ่า
ครับ
อ่า
เอา
ไม่ใช่ดีแต่พูดว่ามึงทำที่กูพูดแล้วกูไม่ต้อง
อ่า
อืมอืม
ทำตามที่กูพูดหรอก
อืม
อ่า
พวกมึงเอาไปทำกันไม่ใช่
นะ อืม
อ่า
ฉันจะใช้คำว่าเอา
เอา
เอา
เอานะ
เอาคือเก็บมะพร้าวพูดให้จำทำให้ดู
เอาเนี่ยเวลาเราเรายืนอยู่ข้างล่างแล้วสั่งข้าง
อ่า
อ่า
บน
ครับ
อยู่ให้เห็น
อ่า
อย่าเกรี้ยวกราดอย่ามีอารมณ์
ครับ ครับ
ครูอะไรไม่น่ามาเป็นครู
อืม
เมื่อควังดูพูดแปลกเสียงเด็กดันไม่ได้
ครับ เพราะฉะนั้นถ้าครูอารมณ์เสียอยู่ในอารมณ์ไม่ดี
ไม่ได้ไม่ได้
มาสอนไม่ได้
ไม่ได้ครูอารมณ์เสียก็แวบไปอื่นซะสิ
เออ
ครูไม่ใช่อรหันต์เราก็ต้องยกโทษให้ท่าน
ครับ
แวบไปอื่นเสีย
อืม
เราอารมณ์เสียแล้ว
ครับ
สละเวลาสักนิดนึง
ครับ
ที่กระโดดร่มเป็นวันๆยังได้เลย
ครับแล้วนักศึกษาอารมณ์เสียสอนต่อไหมครับ
อ่า อ่า
นักศึกษาอารมณ์เสียอยู่ที่ครูสิผ่อนสั้น
อ่า
อ่า
ผ่อนยาวให้เขาสิเขาเป็นเด็ก
ครับครับ อ่า
อ่า
เอาล่ะครับ
เดือนที่สองเมื่อนั่งใกล้ ได้สัมผัส
อืม
อ่านะครับ
พอได้สัมผัสแสดงว่าจิตเขาสงบไหม
อ๋อเขาให้แล้ว
อ่าใช่แล้ว
พอจิตสงบ
อ่าฮะ
อ่า
ปัญญาเกิดพอปัญญาเกิดเรียนหนังสือ
อ๋อครับครับ
อ่า
หนังสือมันจะเกิดเมื่อมีปัญญา
เออครับ
ไม่ใช่เกิดจากขี้มูกน้ำตา
ครับ
เนี่ยเอาลูกอ่า
ครับ
เห็นไหมอ่าเขาอยากเล่นเอาละ
อันนี้จะทำอยู่นานไหมครับ
หนึ่งชั่วโมงปล่อยเข้าไป
แล้วต้องทำกี่ครั้งถึงเรียกว่าสอบผ่าน
ทำไปเรื่อยๆดูพฤติกรรม
อ่า
ไม่ใช่ดูเวลาไม่ใช่ดูหลักสูตร
อ่า ครับ
อ่า
หมายความว่าเมื่อไหร่เราเข้ามานั่งเขาก็
ดู
เราจะเห็นได้ว่าศิลปะการสอนไม่ได้มาจากในห้องเรียนเพียงเท่านั้นนะคะ ยังจะมาจากสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรา อย่างเช่นในคลิปวิดีโอนะคะ ก็จะเป็นลุงสมพรที่สามารถสอนลิงได้ ทั้งนี้ลุงสมพรจะมีการทำตัวอย่างให้ลิงดูและให้ลิงทำตาม เมื่อลิงทำตามได้ก็จะมีรางวัลเป็นสิ่งตอบแทนค่ะ นอกจากศิลปะการสอนทั้งสองแบบที่ได้รับชมกันมาแล้วนะคะ ยังมีอีกศิลปะหนึ่งที่ใช้ได้ผลอย่างดีเยี่ยม เชิญรับชมกันได้เลยค่ะ
เปิดเผยให้หายสงสัย อยากรู้มากๆเรื่องป้ายนี้ ช่วยบอกทีมันแปลว่าอะไรนะป้ายนี้เรื่องใหญ่ถ้าให้เคร่งครัดลำบากชะมัดถ้าทำตามป้ายเคารพกฎจราจรก็เป็นเรื่องดีแล้วป้ายนี้มันลำบากยังไง
ทำไมอ่ะ เออ
เวลาฉันขับรถกลับบ้านพอเจอป้ายนี้ฉันจอดรถทิ้งไว้
อ้าวทำไมอ่ะ
ก็ป้ายบอกว่าห้ามกลับรถก็ต้องเดินเหงื่อหยดกลับบ้านไปเหงื่อหยดกลับบ้านไปป้ายนี้คือป้ายหยุดตรวจนะครับเจอป้ายนี้ปั๊บขับผ่านได้
เออ เฮ้ย
ขับผ่านได้ยังไงยังไม่เจอตำรวจต้องหยุดให้เขาตรวจไม่ตรวจไม่ได้ดูดีๆเขาเขียนหยุดตรวจไม่ใช่เขียนให้หยุดให้เขาตรวจรู้ไหม
ยังไม่หมดเพียงแค่เพลงฉ่อยเท่านี้นะคะ ยังมีอีกรูปแบบหนึ่งที่เราคุ้นเคยเป็นอย่างดี เชิญรับชมกันได้เลยค่ะ
นิกา การเทศนาไม่ใช่ทำนองส่วนเรียกโคสับเมอโอโอโอ โอเออเงยหันหน้ามางี้หน่อยแจ้ เออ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 เงยส่วนเรียกโคสับนปมา นิกาการเทศนา ต้องใช้
นะ บ่มีหวานติดมองสาวหานเจ้า เอาดอกคำเมีย ลูกคำเอ้ย ไผสิตีเจ้าอย่าเขียไผสิว่าเจ้าจะจานเพราะวงมันของเจ้านั้นคือพงเสือ สุนัขมา นะ จากก่อนเด้อ
แหม ไปหลีติแม
ลู่กสาวแล้ว
ลูกสิอยู่กับผู้ใดบัดนี้แม่
แม่เอิญสร้างอาวสาน และความตำนานในโลกา
เห็นไหมคะ เสียงเพลงกับการสอนก็เป็นหนึ่งเดียวกันได้ เสียงเพลงทำให้เนื้อหาที่แสนน่าเบื่อกลายเป็นเนื้อหาที่น่าสนใจขึ้นมายังไงกันบ้างคะท่านผู้ชม กับศิลปะการสอนต่างๆ ที่ได้รับชมกัน และอาจจะสรุปได้เป็นศิลปะการสอนดังนี้นะคะ ก็คือดึงดูดความสนใจด้วยกิจกรรมทำให้ดูทำตามได้ให้รางวัล และเรียนรู้ด้วยเสียงเพลง เรานำมาให้รับชมในวันนี้นะคะ เป็นเพียงศิลปะการสอนเพียงแค่น้อยนิดจากศิลปะการสอนทั้งหมดนะคะ ซึ่งท่านสามารถศึกษาเรียนรู้ได้จากแหล่งต่างๆ อาทิอาทิเช่น สื่อออนไลน์ หนังสือหรือสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรานะคะสำหรับวันนี้รายการของเราหมดเวลาลงแล้ว พบกันใหม่โอกาสหน้าเมื่อชาติต้องการค่ะ สวัสดีค่ะ